สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการเช็คขนาดของงานใน Illustrator นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมยอดนิยมในการ ออกแบบนะครับงานออกแบบเขียนงานเวกเตอร์ต่างๆนะครับงานวาดนะครับต่างๆ จึงเป็นโปรแกรมยอดนิยมนะครับ หลายท่านบางทีทำไฟล์ไปแล้วหรือได้ไฟล์มาเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะงานไฟล์เรามันหน่วยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ สามารถเปลี่ยนหน่วยที่แจ้งว่าเป็นพิกเซลอะไรพวกนี้เป็นหน่วยอื่นๆได้ไหมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำให้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็สามารถดูรายละเอียดของงานของเราเนี่ยครับมันอาจจะมีหลายวิธีนะครับ แต่วิธีผมแนะนำก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่ตัว Windows นะครับ เข้าที่ แป๊บนึงครับ เอาตัวนี้ลงไป Info ตัวนี้นะครับ ก็คือเนี่ยครับมันจะเป็นรายละเอียดของงานนะครับ เนี่ยมันจะบอกขนาดของรูปหรือของ ชิ้นงานของเรานั่นเองครับ ด้านตรงนี้นะครับ W ก็คือกว้าง H ก็คือสูงนะครับ จะบอกขนาดของเรานะครับ คราวนี้ ปกติแล้วมันจะไม่ได้เป็นหน่วยเป็นเซน ถ้าเราไม่เคยปรับครับหน่วยมันจะเป็นพิกเซลนะครับ ถ้าเราจะปรับหน่วยก็เข้าที่ตัว edit นะครับ เข้าที่ตัวนี้นะครับ เข้าที่ Unit นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ สมัยนะครับ เป็น ตัวเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เขาก็จะเป็น เซนติเมตรให้เรานะครับ แต่ถ้าเป็นเราเริ่มงานใหม่เนี่ย มันสามารถเลือกได้ตอน Document Setup ตัวนี้เลยนะครับก็เนี่ยเซนติเมตร อันนี้เป็นพิกเซล อะไรเงี้ย ถ้าเราจะเปลี่ยนหน่วยก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นพิกเซลเห็นไหมครับ ไปที่ Document Setup ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ปิดไปก่อนนะครับแล้วค่อยไม่โทษทีครับ คลิกที่อื่นไปก่อนก็ได้ไม่ต้องปิดนะครับ เนี่ย นะครับหน่วยมันก็จะเป็นเซนติเมตรแล้วคราวนี้ บางทีการทำอย่างนี้นะครับมันก็จะอาจจะยากไปนิดนึงนะครับ ก็ ปกติแล้วด้านบนเนี่ยมันจะมีตัวบอกขนาดของเราอยู่นะครับ เราสามารถปรับโหมดของตัว AI ได้ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวโหมดของ Illustrator เนี่ย ถ้าโหมดเนี่ยมันจะเป็นแบบให้พื้นที่ตรงนี้เราเยอะขึ้นนะครับ เราก็เลือกเป็นโหมดอันบนนะครับ นะมันก็จะมีเครื่องมืออะไรพวกนี้มาอยู่ด้านบนนะครับทำให้เรา ใช้งานให้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราจะปรับขนาดตรงนี้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็น template เสื้อนะครับ เราจะปรับขนาดให้มันเล็กลง สมมุติเราดูแล้วไซส์ สมมุติไซส์ L มันประมาณ 50 เซนนะครับไซส์ XL มัน 70 77 อะไรประมาณเนี้ยเราก็ปรับติ๊กไปที่ perform ตรงนี้ได้นะครับเนี่ย และตรงเนี้ยเราก็ใส่ไป ความกว้างตอนนี้มัน 53 เซน เราจะลดสัก 45 แล้วก็ใส่ไป 45 อีกด้านหนึ่งเขาจะปรับให้อัตโนมัติเพื่อไม่ให้รูปเราเสียสมดุลนั่นเองนะครับ แล้วกด enter นะเห็นไหมครับมันก็จะปรับขนาดของเราตรง perform ตรงเนี้ย ก็คือปรับขนาดวัตถุไอ้ตัวที่ครับ ชิ้นงานหรือวัตถุที่เราสร้างขึ้นนะครับ รูปที่เรา เอาเข้ามานั่นเองนะครับ เข้าตรง perform ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็เนี่ยด้านบนเนี่ยครับปรับโหมดเขา ถ้าเราจะทำงานแบบไอ้ตัวนี้มันเกะกะเราก็กลับไปโหมดเดิมครับอันนี้ มันก็จะเอาข้างบนหายไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเราใช้งานเปิดตัวนี้ ผมว่ามันจะใช้งานง่ายกว่านะครับ ก็คลิก แล้วก็ปรับตัว perform ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะเอาชิ้นงานนี้ไปทำงานใหม่นะครับ ก็ กดที่ไฟล์แล้วกดที่ new นะครับ แล้วก็เลือกขนาดกระดาษนะสมมุติถ้าเราจะไปใช้กับเครื่องปริ้นหน้า ใช้กับกระดาษ A4 A3 เราก็ตั้งเป็น A4 A3 นะครับ ถ้าเป็นเครื่องหน้ากว้างสมมติเราใช้ 90 เซนเราก็ตั้ง 90 เซน เลือกตรงนี้เป็นเซนติเมตรนะครับ 90 เซนติเมตร นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็กดตัวนั้นมาวางได้เลยนะครับ เนี่ย แต่ตัวนี้มันใหญ่นะครับ เราต้อง เพิ่มความยาวของตัว Artboard เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็เข้าไปที่ Edit Artboard ไอ้ Document Setup นะครับ Edit Artboard ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ลากลงมาได้เลยเนี่ยตรงนี้ คลิกตรงนี้ครับ แล้วเข้าคลิกเป็น100หรือตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้จะแบบไม่ได้ใช้คีย์ลัดเลยนะ ก็จะวางให้เต็มชิ้นงานเรานะครับ มีแขนทรงแขนเสื้ออะไรแล้วก็ครอบมาวาง ครับเราตรวจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะปรับหน่วย unit นะครับ ก็คือปรับที่ไฟล์นะครับ Document Setup ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกเป็นหน่วยที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราจะดูรายละเอียดของงานเรานะครับ ก็คือที่ Windows แล้วก็ Info นะครับ มันก็จะโชว์รายละเอียดของงานขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตำแหน่งแกน x แกน y นั่นเองนะครับ ก็นะเป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆนะครับ มีลูกค้าบางท่านถามมานะครับ ก็เราสามารถเลือกหน่วยได้ ประมาณนี้นะครับ ติดขัดด้านใดก็สอบถามได้ที่ ไลน์ @fixink นะครับ สวัสดีครับ